เปิดดอกเห็ดขอน อี พี ที่ห้ามาแล้วจ้า เปิดดอกเห็ดขอน อี พี ที่ห้า หลังจากที่อ้าปากถุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปลุงนัทก็จะปิดอบโดยการเอาสแลนลง เอาผ้ายางลง ผ้ายางตัวนี้นะ ผ้ายางแล้วก็สแลนสีดำแบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้ลงปิดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มีลมเข้า ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำลงพื้นให้มีความชุ่มชื้น แล้วก็ดูว่าให้น้ำยังอยู่ในโรงเห็ดอยู่ เพื่อที่จะให้น้ำขังอยู่ ชุ่มชื้นนานๆ แล้วก็ปิดอบก็จะมีความร้อนอบอ้าวเข้ามา แล้วก็อย่าลืมเทอร์โมมิเตอร์ ป้ากุ้งกับลุงนัทใช้เทอร์โมมิเตอร์ด้วยนะคะ เพราะว่าจะช่วยดูอุณหภูมิด้วย เราจะใช้อยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา ก็จะเป็นอุณหภูมิที่กำลังดี ความชื้นอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการปิดอบเห็ดขอน หลังจากที่เราปิดอบเราค่อยมาดูว่าจะเกิดตุ่มขึ้นมาที่หน้าก้อนหรือเปล่า ในขั้นตอนต่อไป ปิดอบไว้ประมาณสามวัน สำหรับสูตรของป้ากุ้งลุงนัทก็ปิดอบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือให้มีลมเข้าบ้าง แต่ถ้าบางสูตรเขาก็จะปิดอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ให้มีลมเข้าเลย แต่ป้ากุ้งลุงนัทเอ่ออยากให้เห็ดทยอยออก ไม่ต้องออกเยอะแบบพรึบ เพราะว่าอยากทยอยขายแล้วก็เก็บเห็ดได้ทุกวัน เพราะว่าป้ากุ้งลุงนัทต้องทำงานประจำด้วย ก็จะให้เห็ดมีให้เก็บทุกๆวัน